กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะนำภาพที่ เป็นปาฏิหาริย์เหลือเชื่อก็ว่าได้ ภาพที่เห็นเนี่ยทุกคนมองเห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพที่มีทุกบ้านไหมคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์ คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นไฟไหม้ที่ชุมชนบ่อนไก่นะคะ เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้แก่ชุมชนแห่งนี้ และก็บริเวณใกล้เคียง ภาพข่าวที่ออกมานะคะ ที่ทุกคนให้ความสำคัญก็จะเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ดับเพลิง เจ้าหน้าที่จิตอาสาและหน่วยงานต่างๆ ที่ระดมพลระดมกำลังช่วยกันดับเพลิงในครั้งนี้ค่ะ และแหล่ง หลังจากที่เพลิงสงบลงเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะเห็นภาพจิตอาสานะคะ ที่เข้าไปช่วยเหลือนำอาหารและก็สิ่งของพระราชทานต่างๆ ไปมอบให้แก่ผู้เดือดร้อนในชุมชนแห่งนี้ค่ะ ถ้าเราลองเปิดใจแล้วก็มองภาพ นี้นะคะ มันน่ามหัศจรรย์ไหมคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไหม้หมด แต่ทำไม พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 10 ไม่ไหม้คะ ดิฉันไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องมาเชื่องมงาย หรืออิทธิปาฏิหาริย์อะไรทั้งนั้นนะคะ มันอาจจะไฟไม่ร้อนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ แต่เห็นไหมคะ ซากปรักหักพังทั้งหลายที่ไหม้ไฟนะคะ แล้วทำไมกระดาษแผ่นเดียว แค่เป็นกระดาษ ของปฏิทินนะคะ แต่เป็นรูปรัชกาลที่ 10 ไม่ไหม้ไฟ นะคะ มันแปลก แปลกมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดมองในแง่ของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วยบุญบารมี นะคะ ก็เชื่อแน่ว่าท่านไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ขนาดรูปท่านยังไม่ไหม้ไฟเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งก็ว่าได้ แต่ถ้าไม่พูดถึงปาฏิหาริย์ ก็ด้วยความดี สิ่งที่ท่าน ได้ทำนะคะ และไฟที่ไหม้ตรงนี้ก็อาจจะ ไม่สามารถทำอันตราย ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่สำหรับดิฉันแล้ว เชื่อสนิทใจค่ะ 100% เลยว่าพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมจริงๆนะคะ แม้แต่ ไฟก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำอะไรภาพของพระองค์ได้ คือคนเราทุกคนนะคะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่หมายถึงว่าด้วยความดีบารมีที่มีอะค่ะ คุณความดีนะคะ ให้มองเป็นวิทยาศาสตร์แล้วกันค่ะ ว่าแบบ ไฟไม่ไหม้รูปท่าน อย่าไปอะไรที่งมงายเลย ก็คือความดี ความที่เป็นความบังเอิญ ความพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะว่า พระบรมรูปของ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ไม่ไหม้ไฟนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นำภาพดีๆมาฝากทุกคน took zaa ลาไปก่อนนะคะกับสวัสดีค่ะ
ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว